การะเกดใช้ส่วนของดอก มีรสขมหอม สรรพคุณ แก้โรคเสมหะในอก บำรุงธาตุ ใช้ผสมยาหอม นิทานเรื่องการะเกดนะคะ แม่นางการะเกดเนี่ยก็จะชอบทัดดอกไม้ไว้ที่หู แม่นางการะเกดก็บอกว่าดอกไม้ที่ทัดอันนี้มันมีกลิ่นหอมมากเลย แล้วก็แม่นางบอกว่าแม้ว่าดอกไม้ตัวดอกเนี้ยมันจะกลิ่นหอมก็ตาม แต่ก็ต้องระวังนะ เพราะว่ามันคมมากๆเลย ต้องระวังตอนเก็บไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบาดมือได้เลยนะ ก็แม่นางก็กำลังคุยบอกเล่าให้สหายฟังอยู่ สหายก็ทุบหน้าอกตัวเองบอกว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปทำยาหอมให้เชื่อใจได้เลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะผสมยาหอมให้แม่การะเกดแบบสุดยอดให้เลยนะ จะเอาดอกไม้เนี่ยไปทำยาหอมให้แม่การะเกดผสมให้เลยนะ แต่ว่าขอแลกอย่างเดียว ขอทาสที่เต้นระบำเก่งๆอ่ะ ขอไปสักคนนึงนะ แม่นางก็บอกเอาไปทำอะไร เขาก็บอกว่าก็อยากจะเอาไปเต้นให้กำลังใจกับผมอะตอนที่ผสมยาให้ อธิบายนิทานนะคะ แม่นางการะเกดก็คือต้นการะเกดเนาะ ท่านดอกไม้ไว้ที่หูก็คือใช้ส่วนของดอก แล้วดอกไม้มีกลิ่นหอมมาก แต่ว่าแม่นางก็บอกว่าแม้ว่ามันจะกลิ่นหอมนะ แต่มันก็คมมากนะ ตอนระวังต้องระวังนะเวลาเก็บเนี่ยอย่าให้เดี๋ยวมันจะบาดมือได้ ก็คือมีรสขมหอมนะคะ เราก็กำลังเล่าให้สหายฟังอยู่ สหายก็ทุบหน้าอกตัวเอง บอกว่าเชื่อมั่นกับผมได้ สหายก็คือสหะนะคะ ย่อมาจากเอามาจากเสมหะนะคะ แปลงมาจากเสมหะ ก็คือทุบหน้าอกตัวเองก็คือเสมหะในอกนะคะ ก็คือแก้โรคเสมหะในอก แล้วสหายบอกว่าเชื่อมั่นกับผมได้ ผมจะผสมยาหอมให้แม่การะเกดแบบสุดยอดให้เลยนะคะ ก็คือคุณสมบัติสรรพคุณใช้ผสมยาหอม แต่เพื่อนก็บอกว่าต้องขอทาสคนนึงนะที่เต้นระบำเก่งๆอ่ะขอไปคนนึง แม่นางก็บอกเอาไปทำอะไร ก็บอกเอาไปเต้นให้กำลังใจผมขอรับ ก็คือทาสก็คือทาสนะคะ แล้วก็ระบำก็คือมาจากบำรุงนะคะ ก็คือสรรพคุณบำรุงธาตุค่ะ